อยากเปลี่ยนชื่อใน IG กดตรงไหน ทำยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเปลี่ยนชื่อใน IG นะคะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดเข้า IG จากนั้นให้ทุกคนกดรูปโปรไฟล์ มุมล่างขวามือค่ะ ให้ทุกคนหาคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ ถ้าทุกคนเจอแล้วกดเข้าไปได้เลย ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าหน้านี้เขาจะขึ้นชื่อให้เรา2หัวข้อนะคะ อันแรกก็จะเป็นชื่อที่อยู่ใต้รูปโปรไฟล์ IG ของเรานะ แต่ชื่อผู้ใช้อันที่2นี่จะเป็นชื่อที่อยู่คำค้นหาข้างบนนะคะ วันนี้เตยจะมาเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ก็ให้กดเข้าไป จากนั้นก็ให้ทุกคนลบชื่อเก่าออก แล้วก็ให้ใส่ชื่อที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เตยจะใส่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าทุกคนใส่ชื่อเสร็จแล้วทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่ามุมบนขวามือจะมีลูกศรติ๊กถูกอยู่ ถ้าของใครใส่ชื่อเสร็จแล้วแต่ตรงมุมบนขวามือเนี่ยค่ะ ลูกศรติ๊กถูกนี่ยังไม่เป็นสีฟ้านะคะ ก็แสดงว่าชื่อที่เราได้ใส่ไปไม่สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ชื่อที่ใช้ได้ หรือว่าทาง IG เขาให้เราเปลี่ยนได้นะคะ เขาก็จะขึ้นแบบของเตยเลยนะ จากนั้นถ้าใครใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คนกดติ๊กถูก แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะย้อนขออภัยค่ะ จากนั้นเราจะย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าชื่อของเราได้เปลี่ยนหรือยัง ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่า ชื่อคำค้นหาข้างบนของเตยนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ที่เตยได้ทำการเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนชื่อก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ